สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ 你好 你好 香港朋友 你好 ค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินยำหอยแครงค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแซลมอนนะคะ ใส่สายบัวพร้อมค่ะพี่น้อง ดูคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้อง ยำหอยแครง หอยแครงก็เอามาจากเมืองไทยพุ้นล่ะพี่น้องเอ๋ย มา มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย กินก่อนไปทำงานคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง อร่อยพี่น้องเอ๋ย มา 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 กินนำกันแซ่บๆ พอดีอะ มื้อนี้อัน ยายมันค่ะพี่น้อง ลุกแต่เช้า <laughs> มา มาพี่น้อง โดนๆ นานๆ กินค่ะพี่น้องเอ๋ย ปลาแซลมอนกับปลาอันนี้ ปลาดิบก็ได้ กับหอยแครงค่ะพี่น้อง ยำใส่กัน ใส่บัว แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง พอดีอันสั่งหอยแครงมาจากเมืองไทยอะ เป็นอาทิตย์นะคะพี่น้อง ค่อยที่ได้นี่ <laughs> เพื่อที่ได้มานะคะ มา มาแซ่บๆ นำกันพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นฆ่าเชื้อจักหน่อยค่ะพี่น้องเอ๋ย จิบไว้ มา มาพี่น้องเอ๋ย กินแซ่บๆ นำกัน เดี๋ยวซิมปลาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ซิมปลาตัวใหญ่ๆ ก่อน คำใหญ่ๆ จังมา ว่ะ หวานอร่อย หอมเนาะ ทั้งอัน ทั้งกับ ทั้งยำใส่เนาะ ใส่บัว เอาแค่มาจากบ้านเขาตัวหน่อยเนาะ สั่งสองสามมื้อค่อยได้ อร่อยเนาะ สายบัวมาแล้วพี่น้อง บ่ทันเบิดอยู่ โอ้ ตอนนี้คือใหญ่แท้พี่น้อง กินเบิดบ่นี่ โอ้ คำใหญ่ๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย อร่อยพี่น้องเอ้ย อ่ะ ซดน้ำ บัวหอยแครง แต่ปานนี้ก็สองสามมื้อมันเด้อพี่น้อง สั่งเป็นอาทิตย์มันเด้อ หอยแครงบ้านเพิ่นก็มีอยู่ แต่บ่แซ่บคือบ้านเฮา พู้นแล้ว สั่งเป็นจักมื้อพี่น้องเอ้ย มันอาทิตย์ เพิ่นว่าตรุษจีนของบ่มาพี่น้อง ตรุษจีนมาช้าว่าซั่น ก็เลยบ่ได้จักเทื่อ ยายก็เลยรอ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  ตั้งได้พี่น้อง มา มากินนำกันแซ่บๆ เนาะ คำใหญ่ๆ กับหอมแดง อร่อยมาก มะเขือ อร่อยพี่น้อง ยายใส่บ่หลายค่ะ ปลาดิบ ปลาแซลมอน ใส่บ่กี่ตอนค่ะพี่น้อง <laughs> อร่อยพี่น้องเอ้ย ฆ่าเชื้อจักหน่อยพี่น้อง คนข้างห้องก็พี่น้องปิดประตู เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย คนจีนเพิ่นปิดประตูดัง ตึมตึม โอ้ พี่น้องเอ้ย มา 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 เดี๋ยวคำใหญ่ๆ นำกัน ได้เหรอ หอมแดง นี่น้อง มา อร่อย มื้อนี้มีแขกบุกบ่ายโมงค่ะพี่น้องเอ๋ย ค่อยๆ ไป กินแล้วก่อนค่อยไปค่ะพี่น้อง <laughs> ส่วนมากยายจะกินก่อน กินแล้วค่อยไป เดิกๆ ก็ 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1 พุ้นล่ะพี่น้อง ได้กินข้าวแลง ก็ยังว่าล่ะค่ะพี่น้อง จักข้าวแลง จักข้าวดึก ถ้ามีงานก็เฮ็ดไป แต่บ่มีงานก็กินค่ะพี่น้อง กินลูกเดียว ถ้ามีงานก็เฮ็ดจนบ่ได้อะ กินข้าว มา มา พี่น้องเอ๋ย เอาอีกจักคำ ยายก็ขอโทษที่คนบ่กินปลาดิบหอยแครงนะคะพี่น้อง แต่ว่ายายมัก ให้ยายกินซะเถอะ <laughs> เออ กินไปกินมาคือเค็มแล้วนะพี่น้องเอ๋ย ของกับพี่น้อง กินบ่เบิดก็เอาไปกินที่ทำงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ากินข้าวเผื่อน้ำ ยายบ่ค่อยเผื่อเท่าใดพี่น้องเอ้ย โอเคล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตอนหนึ่งหมุมซะเถอะ โอ้ การทด หลังไม้ได้หน่อย อร่อย เอาจำน้ำพี่น้อง มันทันเบิดอยู่ มื้อนี้กินให้เบิดพี่น้อง อร่อยพี่น้อง ค่ะ ยายขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งยายนะคะ ถ้าจั่งใดคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะ พี่น้อง ที่ได้ฟ้าวไปทำงานแล้วพี่น้องเอ๋ย <laughs> สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ